ตาีกนไปกินของมีก้าเยอะันนี้คล้ายๆแบบคนนนี้เองเนาะเพราเจ้าเองมันจะพากคนเนาะไปกินข้าวเนาะอยู่บริษัทต้สวยเนาะแล้วก็ได้สั้าอาหารมาเนาะเป็น ฟุตเพนตาเนาะก็คือสร้างเป็นเข่าหมันไก่เนาะว่าจะแทบหรือว่าแทบเนาะอ่าเป็นยังไงเป็นเมืองน้ำกันเลยเนาะเพราะว่าช่วงนี้เขาจะเองดินฟิตเนสเนาะป่าคิ้นดาประเภทประเภทไก่เนาะอ่าเป็นยังไงเป็นเมืองน้ำกันเลยโดยทุกคนตอนนี้ก็ทางฟุตเพนตาเป็นมาแล้วเนาะต้องได้ไปเอาอยู่ด้านนอกเนาะเพราะพนักงานรักษาความปลอดภัยเพื่ให้เข้ามาเนาะพวกเขาทุกอย่างเขาไปเอาเนาะ ตอนนี้ได้ใส่ลีออกไปเอาเนะาะสาลีโดยนี่ก็คือเป็นอาเท็กซัสเนาะเบอร์เกอร์เท็กซัสที่ว่าเป็นเซตเ,เนาะอาจจะมีอันเบอร์เกอร์สำหรับของข้าพาเจ้าเองเนาะจะเป็นอะข้าวมันไก่เนาะสร้างจากฟุเพนด้าเนาะเป็นข้าวมันไก่อะราคาประมาณ๒๕๐๐๐กิ่งเนาะ โดยนี่ก็คือเป็นห้องครัวเนาะสำหรับพนักงานเนาะก็คือเป็นห้องครัวแต่ละสั้นเขาจะมีห้องครัวเนาะคืออันนี้มันสั้นสองเนาะสั้นไอ้สั้นมันเนาะห้องครัวแผงครัวมันตัวน,นี้ก็คืออ่าาได้กแกะแเราออกมาเชิญเนาะนี่ค่ะราคาอยู่ประมาณซาฟานกีบทุกคนอ่ารวมค่าอันเดลิเวอรี่นะเนาะ,ะตัวนี้จะเป็นกับเพาาหม้อ ของสาวน้อยเนะาะแล้วก็เบอร์คือเบอร์คือนี่ก็เป็นของสาวิลีเน,ะนาะอ่าอันนี้จะเป็นข้าวขาข้าวขาหมูเนาะตัวนี้นสำหรับช่วงนี้แมนคาร์เจ้าเองก็แมนได้ลดหุ่นแน่เลยนะครับกินแต่ประเภทนนบอมัน,น,นเททนาะตะเอ็ไก่เนาะสกัดโซนีลินฟิตเนสแน่เนาะ ก็ตัวคนก็แซบอยู่เนาะเพราะว่าตัวนี้คนขางที่ว่าจะได้หลายเนาะเพราะว่าราคาน่าจะเป็นสิบแปดพันเนาะราค่าชาร์ตอ่าทรงน้ำสองพันกรีนตอต่อไปส่วนเสือปลาเนาะใส่น้ำมะคนลาวสี่คนคนเกาหลีสี่คนเป็นกันเนาะปลาหน่อยออาคำใหญ่ๆดูยินแบบอร่อยแบบ อร่อยแบบตาเลือกนะนะเอาอร่อยแบบอร่อยตาเลือกอร่อยจนตาเลือกตอนกลางคืนเนีน้ำมาหิ่ไรคิดแบบนางามนตะลจะเห็นโมคิปอันค้นเวียดนะอบไงเออลนกินข้าหม้ออ่กินข้ามหม้อเป็นตัวแซตื่นต่นนนตนตื่นตืตื่นตื่นตื่นนตื่นตื่นตื่นนืตืต่นน่ตื่น หน้าหน้านแล้วเป็นตาชั้อยู่แล้วแต่เอ็งมันก็เห็นแบบนั้นน่ะนะแล้วแบบกลิ่นแล้วก็แบบประมาณว่ายัดเข้าไปจนตาดูแล้วก็ต้อเหรียญ over เวกรจะใช้ไมอืมบอบปางคนหันเขาจะเขาจะดูดเส้นใช่ไหมใช่ไหมหันยังบอกว่าเขาจะประมาณว่าเห็ดเสียบปลอมขึ้นมาฮะนะคือแบบเออบโบธันในกลิ่นกระแกรบแกรบแล้วอ่ะนะพวก โดยกับมีประมาณนี้เนาะซัมท่าก็คือเข่าซอยเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้เนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะถ้าผู้ใดมากก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดซับสไครต์ให้เนาะ,ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสบายดีบ๊ายบาย